สวด นี่ก็บินเหมือนกันนะ บิน ครับ อันนี้ก็เป็น จมูกบินเหมือนกัน โดนทำลายเหมือนกันครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อองค์ดำเหมือนกัน ในสมัยเดียวกัน เพราะว่าในเขตนี้ก็จะเป็น นาลันทา ก็จะมี เรียกว่าการในเขตมหาลัยก็จะมีเยอะ ก็เป็นลักษณะ การสร้างที่มีลักษณะที่สวยงาม นั้นเรามาแล้วก็จะได้สวดมนต์หน่อยนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปิติปัจจติ โพชฌังคา จะ ตถาปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเต เต สัพพทา จินา มุนินา สัมปทาขาตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง คิลาเน ทุกขิเต ทิตวา โพชฌังเก สัตตะเย จะ ติฏเฐ จะ ตัง อภินันทิตวา โรคา วุฑฒี สุ กาสะเน เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกรัญเยนะ วิฏฐิปิโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ ปะนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ธัมมา วุฑฒาติ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา หินา เตจะ อาพาธา ติณณันนัมปิ มเหสินัง มาคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิเม โหตุ สัพพทา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง หิตัง เทวมนุสสานัง จะ เตเชนะ โสตถินา นัสสันตุ ปัททวา สัพเพ ทุกขา วุปัสสเมนตุ เม สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมัง pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me.
เนี่ย โดนทำลายนะ ตัดหัวตกหน้า
อธิษฐาน อธิษฐานนี่เป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งที่ในมหาลัยนาลันทา ก็ถือว่าเราได้มาถึงอยู่ในเขตมหาลันทาองค์โน้นที่เป็น original อันนี้ก็ original ในยุค พ.ศ. 900 ก็รอดพ้นจากอันตราย เพราะว่าในนาลันทานั้นมีพื้นที่ต้อง 4,000 ไร่ครับ อันนั้นโยมก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าปกติก็จะไม่ค่อยพามา แต่ว่าอันนี้ก็ผิดปกตินิดหน่อย <laughs> อธิษฐานเอาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ที่เราสวดบทสักกัตวาก็คือให้เราไม่มีทุกข์ แล้วก็ไม่มีภัย แล้วก็ไม่มีโรค อธิษฐานถ้าเรามีความชำนาญ หรือว่ามีความที่เรานำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติ อันนั้นก็จะมีสติปัญญาให้เข้าถึงความเป็นพุทธะ เป็นธรรมะ เป็นสังฆะ แล้วก็เจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่เราได้มาอธิษฐาน นี่อยู่ในทุ่งนาครับ พระองค์ดำองค์นี้